ผมสวัสดีครับ วันนี้พบกัน กับหมูเฮาทำกันเองสไตล์บ้านๆครับ ซื้อจีน มาซ่ากันเนาะ
ครับ สวัสดีครับ
อืม
เจอกับชัยวัฒน์ เซฟชัยวัฒน์เหมือนเดิมครับเออไม่ใช่ <laughs> แก้วเรา <laughs> เชฟชัยวัฒน์จะจะจะสนุกสนานจะเนี่ยยืนแก้วเราจริงๆอ่ะ <laughs> วันนี้ จะยาซาครับวันเนี้ยซา ซาเมียงเมียงเหนือเหนือเนาะวันเนี้ย กินซา บรรยายไป ครับ เครื่องในเขาก็เอามาซอยเนาะเดี๋ยวเขาจะไป ไปลวกสะดุ้ง เขาบอกลวกเหมือนครับ เพราะถ้าลวกเหมือนปุ๊บมันจะเหนียวครับ
ชมบรรยากาศ
วันนี้ล้ำเหมาะวันนี้เชฟสวัสดิ์จะ กินล้ำเหมาะวันนี้ วันนี้ตากล้องอ่ะตากล้องจะ ตากล้องถ้าจะไปจิ้มผมละวันนี้
หม้อ
ตากล้องจะมอบแล้วครับวันนี้ พักกับกันหนักหนาวเนี่ยพักหนูพักหนองเอ้ยพัก สารพัดเอ้ยเอาเนี่ย เครื่องกับน่ะ ในแท้ในป่า เครื่องกับในแท้ในป่า ของเผ็ดของมัน มันต้องจัดจานเพราะเนื้อมันขาว เนื้อวัวเนี่ย เนื้อเนี่ยเนื้อวัวเนื้อควายเนี่ย มันเหมือนจะกินหมู เครื่องเขาต้องหนัก เครื่องต้องหนักนะ ถ้าเครื่องไม่หนักแล้วไม่ไหว ทำไม่ได้
ช่วงนี้ก็ไปแอวตังได้บ่ได้เนาะ
ชีวิต
ช่วงสถานการณ์โควิด เขากับหูอยู่เนี่ยอย่างกัน บ่มอยู่สวนเนี่ย <laughs> เย็นว่า
คิดหาเมนูใหม่นี่เหรอ
คือบอกว่าจะกินอย่างแล้วเดี๋ยวนี้
อยากฆ่าอยากหลับ
<laughs> วันนี้อยากกิน ลาบอยากกินซ่า ก็เลยจัดให้หน่อย
เสร็จในวัดเล่งเลยเหรอ เสร็จในวัดจัดนักกูนี่ จัดเป็นตาเป็นลาบ
เดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ อันนั้นเขาจะก้นเนาะ
เขาก็ใส่เพี้ยเลย
ใส่เพียไปก้นกับพริกลาบแล้วเนาะน้ำพริกลาบ
เพี้ยเข้าไปเลย คนพริกลาบเลยเพี้ยนี่ คนพริกลาบเลย ต่อไปก็คือ
ดี
ดีใส่หมุน
ดีใส่ไม่รู้เนาะ ไข่มักขมก็ใส่
เลือด เลือด เลือดเนาะต่อไปเลือด อ่าเลือด เลือด ต่อไปกับเนื้อ เนื้อ เนื้อกับอย่างเงี้ย เครื่องของมันเนี้ย ไปใส่นี้เขาใส่หมุน เนื้อ ไปใส่ คนเลย
โอ้ กำแรกพออย่างน้อยๆเนาะ เดี๋ยวมาก้นแล้วบอกโอ้โห
อลังการในงานสร้างเนาะ
หนักเงาเลย สองคนมันจะเสี่ยงเนี่ย
อลังการในงานสร้าง เลือดมันเหมือนหนักหน่อยเนาะเอาไปดูเลือดมันหนักอ่ะ
นี่สไตล์ซาเจียงใหม่แล้ว บ่ใส่เลียดเป็นนะ <laughs> สไตล์นี่แหละ สไตล์
เนี่ยเขาใจเกียบปนอ่ะ
เกียบปน
เดี๋ยวเก็บกินกัน
ใส่สักหน่อยก่อน เค็มแล้วกะ
อย่างนี้ต้องใส่ถึงมันก็ ข้างเหนือมันปรุงรสอ่ะ
น้ำพริกลาบเป็นตำปรุงมาแล้ว
มันปรุงรสอ่ะ
ผงนัว
นัว ต่างๆใส่น้อยมันล้ำใส่หนัก
อืม
หัวตักกองมันถึงล้านอยู่ฮันนครมันล้าน หัว หัวตะกองมันถึงล้านอยู่อะไรวะ
สำนักสำเหมาะ อืมอันนี้สไตล์ซาเจียงใหม่เลยนี่ เลียดน้อยจะนี่นะ
เล็กน้อยเนี่ยซาเมืองครับ เนี่ยซาเมืองจะเป็นตัวนี้ พอเขามาต้องใส่ อืม ใส่
ได้ยัง
ครับ
อืมอันนี้ใส่ผักไปเลย
ปักเข้าไปเลย ปักเข้าไปเลย
สำขนสำปุ <laughs>
ทำอลังการดีกว่า
กะ
เดี๋ยวสักกำเขาจะขั้นตอนการแต่งจานน่ะเนาะ เดี๋ยวจะไปแต่งจานกันครับ
กินก่อนเถอะ เนาะ
มันคือเค็มๆไง
ใจ ใจจอนตี
เนี่ยจาน
พ่อแม่ พ่อแม่แถมมาให้เนาะจอนนี่เนาะ เอาจอนนี่เลย
โมเลยมันก็
อืม เขาถ่าอยู่ ใส่ดีเห็น ใส่ดีมองว่า ปากมัน ที่เขาใส่ดีเห็นน้อยเนาะ
ใส่ดีครับมันต้องใส่ดีตัว ถ้ามันใส่ดีมันจะมันต้องให้ขมให้เผ็ด ให้เผ็ดให้
อืม
นัว ออกเค็มออกเผ็ด ออกขมปลามันจะเป็นตัวนี้ถ้าจางมาทาเลยเอาเลย
ผมยังกินหมดแล้ว
วัดกินเหมือนกัน อืม ใส่เผ็ดใช่ป่ะ
ใส่แฮมเต็มที่เลย
ทิ้งตัวนั่นไว้ เดี๋ยวมันต้องเด่น
มาครับกินข้าวด้วยกัน กินข้าวตอนด้วยกันครับเอ้ย
ลองชิมดู เจ็บแต่ว่าแต่ชิมของกำลัง เด็ดขาดเลย
อยากเข้าละ
ถ้าว่ามันขยับมาไกลมันก็จะหาจากไหน ขึ้นแบบนะ
<laughs> มันเป็นแป๊เนาะ มันเป็นห่านเนาะ
เป็นตะกุนละ อ่าเหมาะเลย อันนี้นะ รู้ป่ะบ่แซ่บรู้ไปเลย
คำนึงทำยังไงครับ โคงลงคอยนอนสักคำแล้วหันเขากินมันมันขนาดนั้นหลับซ่านี่
แต่อันนี้หลับเมียงนะเนาะ
โอ้ ไม่ได้กินเหมือนละ
เดี๋ยวต้มหอก
สักหน่อย
อืม
ใบดีปากกัง
ใบ ใบมัน โกศล
ครับก็สูง
อันนี้ก็ ไว้เจียวทานนะเจียวทานเนี่ย
ผม
เจียวทานกับผมเลย กับตากับหลับ เนาะ
เนาะขอนอน ถ้ากินข้าวตอนด้วยกันครับ
ฝากกดไลค์ฝาก อย่างนี้นะ
โอ้กินกัน
มันฟังจ้ะเรา
อืมดวงอาทิตย์กับเงาะแล้ว หอมพริกแล้วเงาะ
เออ แกงบวบยังฮะ
บวบตรงนี้นะ
แกงบวบใส่ไอ้นี่หอมแย่ มาลักจะเริ่มนี่ กินหอมแย่
ผมกินหอมแย่แล้วมันสลัก
สอนต้นไป อืมมันดูมันมีคราบอยู่ให้รู้หรอ
ปลา
ตอนนี้ว่ามันตายแล้ว นะ
ได้
เนี่ยเนี่ยตัว ตัว เดี๋ยวสองตัวโอ้ไงแล้วด้วยรู้มั้ย มันซื้อมาสี่ตัวปลาคาบอ่ะ แต่ผมเจ็ดเงินเนี่ยมันก็อะไรมัน มันจะมีขา นั่น
เสียพานครับ
เอาละ แซ่บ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 พอ
ครับน้อง
หนวดเต็มไปวัดนี้ดิ้นเป็นช่วงเลย อืม
หัวต้มใส่น้ำปลาครับ
ลืมเราหัวป้า มันต้องมีอันนี้ด้วยนะถ้าว่า
ยาฆ่าเจียครับยาฆ่าเจีย
อืมหัวเกี้ยวต้องล่างหัวเห็ด เขาบอกถ้าถึงถ้าเหมือนแบบเนี่ยมันก็มี มีเนื้อล่างหัวเห็ดน้อย
ใส่ยาฆ่าเจียสักหน่อย มันเป็นของดิบเนาะยาฆ่าเจียให้หน่อยครับ
แกขาวนี่บ่ โอ้กล่อง
อืม กำเถอะ
ท้อง ท้องอะไรอยู่คุณ มีปลาโค ผมจับผมมา ถ้าผมคนนี้เฮ็ดนี่กินมาล้ำมันก็ ครับ ถ้าเค็ม ถ้าเค็มถึงเนี่ยมาล้ำ มันอยู่ที่จับจับอ่าเนี่ยไปจับกับมาล้ำ
มันอย่างเงี้ยจับขนาด
เทศวัฒน์นี่ ไม่ว่าสวนยากยังถ้าเทศวัฒน์สวนมากินยังอ่ะมันต้องแตกมันต้องล้ำ อืมเดี๋ยวผมจะไม่ได้
ครับ เดี๋ยวหมูเขากับจะขอกินกันต่อเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเนอะ ยอด subscribe มาขึ้นเลยครับเดี๋ยวนี้เอ้ยเหนื่อยใจ
แต่ว่าอาหารแปลกๆก็คือว่าเขาค้นหาอาหารง่ายให้เรา อาหารไทยไปเลยมันก็ใช้แบบเนี้ยแบบนี้ยังอ่ะ เมื่อแบบเหมือนก้อย
เดี๋ยวรอรอหลอบหน้า เดี๋ยวให้ไปซองผูมาคืนเนาะ เนาะ เขาซองผูมาคืน
ลองดู
เราเขาเจ้าผูนะมายากกิน พอจะล้ำดีจะได้พอน้องพอเนาะ จะได้ฝากกด subscribe แล้วนะครับผม
หูนึง
ขอบคุณครับ
หูนึงใบเตย